สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีรถปิกอัพ TFR หัวเดียวดั้มเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับผม ภาษีขาดปีหนึ่งนะครับเพราะว่ามัน ขาดช่วงวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ วันนี้วันที่ 25 หรือ 26 ขาดแล้วครับขาดมา1วันก็เขาตีเป็นปีเหมือนเดิมนะครับก็สรุปว่าภาษีขาดปีหนึ่งนะครับผม รถพร้อมใช้งานครับสภาพสวยครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยเป็นกระบะดำขึ้นลงเล่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สตาร์ทเลยจะได้ยกดอกยกดำอยู่ ตะหักเถอะวะ แหนบก็ลงเล่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผ่านขนส่งมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม เปิดดูเครื่องหน่อย เปิดดูเครื่องหน่อยเร็ว เป็นป้ายทะเบียนจังหวัดอุดรธานีนะครับผม แอร์เย็นน้ำเปิดแอร์เลย เป็นเครื่อง isuzu 87นะครับ เครื่องแน่นเปียนะครับไม่มีไอครับผม ว่าเปิดก็ได้น้ำปกติอยู่เพราะว่าขับมายังซ้ำเก่าอยู่ อ่ะปิดเลยเดี๋ยวเร่งมึงก่อน เครื่องดีเกียร์ดีนะครับระบบพวงมาลัยธรรมดาครับผม รถคันนี้เป็นรถเกิดปี34นะครับเกิดปี34ไปขึ้นดั้มเบิ้งมาเลย อ๋อ ดัมไฟฟ้าครับ เปิดแอร์ไป เปิดแอร์ กระบะดำก็อย่างสวยครับอย่างสวยเลย สภาพ คัสซีดีนะครับผมคัสซีดี ชุดกระบอกดำก็สวยนะครับ อันนี้เป็นถังไฮโดรลิกครับ แหนบที่เสริมมาเยอะๆก็ผ่านขนส่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับลงเล่มให้เป็นที่เรียบร้อยครับกระบะล่ำกระบะดำก็ลงเล่มให้เป็นที่เรียบร้อยครับผม ราคาเบาๆนะครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อย คัสซีสวยนะครับ มีดามบนครับผมตั้งใจดามให้มันแข็งแรงนะครับ ใช้เป็นยางขอบ14ครับใช้เป็นยางขอบ14สภาพยางหลังด้านซ้ายสวยนะครับ คันนี้ติดป๊อกแป๊กให้ด้วย เพราะว่าก่อนสีสตาร์ทเปิดดึงป๊อกแป๊กกันมาหันอันนี้ป๊อกแป๊กเลย สภาพยางหลังด้านขวาก็สวยนะครับผมสวย คัสซีดามบนให้เป็นที่เรียบร้อยครับดามเพื่อความแข็งแรงนะครับเนี่ยดามเพื่อความแข็งแรง ใช้เป็นยางขอบ14ครับ สภาพยางหน้าด้านขวาถือว่าพอใช้ได้นะครับถือว่าพอใช้ได้ใช้เป็นยางขอบ14ครับ ยางหน้าด้านซ้ายนะครับผมสภาพยางพอใช้ได้ คือพร้อมโอนนะครับรถคันนี้พร้อมโอน กระจกหมุนลงได้ปกตินะครับ แอร์เย็นครับแอร์เย็นแอร์เย็น แอร์เย็นนะครับ นี่ปอกแป๊กอยู่ตรงนี้นะครับปอกแป๊กถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องใช้งานเราก็ต้องดึงปอกแป๊กนะครับพอเราดับเครื่องเราก็ต้องปิดปอกแป๊กเข้าไปด้วยนะครับผม แอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงาน ลงดั้มลงดั้ม โอเค เอาลองขับดู ขับดู ครับก็สรุปนะครับรถ TFR หัวเดียวดั้มคันนี้นะครับผมดั้มลงเล่มแหนบลงเล่ม เลขเครื่องเลขคัสซีตรงพร้อมโอนนะครับภาษีขาดปีหนึ่งนะครับขาดวันเขาตีเป็นปีนะครับผมราคาเบาๆนะครับ รถเกิดปี 34ครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อย เปิดขายอยู่ในราคา 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาทนะครับ อู้เสียงฟ้าฮ้อง ลูกค้าท่านใดกำลังหารถอยู่ก็รีบด่วนเลยนะครับผมนานๆทีเข้ามาครับปิกอัพดั้ม โอเค ขึ้นดั้มขึ้นดั้มขึ้นดั้ม ขึ้นเลย ขึ้นให้สุดเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอเคเข้าไปเก็บ ร้อย